ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดของ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดการเข้าชมเพิ่มนะคะ ดูวิธีการขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆในการเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า KMMKTH หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMMKTH ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊ก2ติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMMKTH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ วันนี้จะเลือกเป็นไลฟ์สดสตรีมสดของ Facebook ก็จะมีถึง 4 หมวดหมู่กันเลยนะคะ ขอเลือกเป็น S1 ด้านบนสุดละกันค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ในส่วนบริการตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนาทีนะคะ เวลานาทีนะคะ ที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น 15 นาทีด้านบนสุดตรงนี้แล้วกันนะคะ 161 นะคะ ใน 15 นาที ส่วนในคำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะเป็นคำอธิบายของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันด้วยนะคะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโพสต์วิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 65 ค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยจำนวนขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไปสัก 20 นะคะ ในราคา 2 บาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ค่ะ จะเป็นออเดอร์ของเพื่อนๆเองทั้งหมดเลย ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้นะคะ ส่วนหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้า ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย ในตอนนี้นะคะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย True Money Wallet ตรงนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน True Money ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะทางระบบได้เติมยอดกันมาแล้วนะคะ ค่อยๆเติมกันมาแล้วนะคะ จาก 65 กลายเป็น 73 แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm ตัวนี้ kmm-th ตัวนี้นะคะ กดผ่านลิงก์ใต้ล่างนี้กันมาได้เลยนะคะ ไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกัน